สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าแอร์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ฉันมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนชื่อไมค์ ฉันกับน้องสาว เราสองคนก็โตมาด้วยกันตั้งแต่ยังเด็กจนโต เราก็ไม่เคยห่างกันเลย แต่ว่าเราสองคนก็จะมีนิสัยที่ต่างกันมาก ฉันเป็นคนที่พูดน้อย และถ้าจะทำอะไรก็เกรงใจคนอื่น ไม่ค่อยกล้าพูด กล้าทำ ส่วนไมค์จะเป็นคนที่โผงผาง พูดจาไม่ไว้หน้าคนอื่นหรอกค่ะ ยิ่งถ้าใครมาพูดมาว่าอะไรให้ ไมค์ก็จะโต้ตอบทันที พอฉันเรียนจบ ฉันก็แต่งงาน และย้ายไปอยู่กับสามี และทำงานที่กรุงเทพ ส่วนน้องสาวของฉัน เธอก็ยังเรียนไม่จบ ฉันเองก็รู้สึกเป็นห่วงน้องสาวคนนี้มาก เพราะถ้าไม่มีฉันอยู่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าไมค์จะเป็นยังไง ยิ่งเวลาที่แม่พูดอะไรไปแล้ว น้องสาวก็จะมักเถียงคำไม่ตกฟากเลยทีเดียว ด้วยความที่ฉันก็เป็นห่วงแม่และน้องสาว ฉันจึงบอกกับน้องสาวว่า ถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ ให้รีบขึ้นไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน และก็ให้มาพักอยู่ด้วยกันที่นี่ด้วย เพราะเรื่องนี้ฉันก็ได้ปรึกษากับสามีก่อนหน้านี้ และสามีของฉันก็ดีใจมาก เขาไม่เคยว่าอะไรเลย มีแต่อยากจะให้ทุกคนขึ้นมาอยู่ด้วยกันซะที่นี่ แต่แม่ก็ไม่อยากทิ้งบ้านช่องไปไหน แม่บอกว่าไม่ค่อยชินกับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ๆ แม่ชอบอยู่บ้านนอก อยู่แบบนี้มากกว่า มันสบายใจ สบายกาย มันคล่องตัวดี จะไปไหนก็ไม่ต้องลำบาก ฉันก็เลยตามใจแม่ แต่ถ้าจะให้น้องสาวอยู่ด้วยกับแม่สองคน มันก็ยิ่งจะทำให้แม่ต้องปวดหัวไปใหญ่ เพราะน้องสาวเป็นคนที่ดื้อดึง พูดจาไม่ค่อยฟัง ถ้าน้องสาวเรียนจบเมื่อไหร่ แม่ก็คงจะไม่ต้องเป็นกังวล เพราะอีกไม่ช้า น้องสาวก็จะขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพกับฉันด้วยค่ะ พอเวลาได้ผ่านไป น้องสาวของฉันก็ได้เรียนจบ เธอจึงบอกกับพ่อแม่ว่า เธอจะไม่เรียนต่อ และจะขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพกับฉันและพี่เขย ถึงพ่อกับแม่จะรู้ว่ามาอยู่กับฉัน แต่พ่อกับแม่ก็เป็นห่วงมาก เพราะทั้งสองรู้จักนิสัยใจคอของน้องสาวของฉันเป็นอย่างดี ท่านกลัวว่าถ้ามายมาอยู่ที่นี่แล้ว กลัวจะคอยมาสร้างปัญหาให้กับฉัน และก็สามีของฉันด้วย พ่อกับแม่จึงไม่อยากให้ฉันกับสามีต้องคอยลำบากใจ ทั้งสองรู้ดีว่าลูกสาวทั้งสองคนมีนิสัยที่แตกต่างกันมาก พี่สาวก็เป็นคนเรียบร้อยพูดจาน้อย ส่วนน้องสาวก็มีนิสัยพูดจาก้าวร้าวโผงผางกระโดกกระเดก พวกท่านก็กลัวว่ามายจะเข้ามาวุ่นวายและสร้างปัญหา และทำอะไรที่ขวางหูขวางตาพี่สาวกับพี่เขย แต่ถ้าจะให้มายทำงานอยู่ที่บ้านนอก ก็กลัวว่ามายจะทำให้แม่ต้องคิดมากไปอีก ด้วยความที่พ่อกับแม่เป็นกังวลทั้งสองฝ่าย ฉันจึงต้องพูดกับพ่อกับแม่ เพื่อให้ท่านสบายใจ พ่อจ๊ะแม่จ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องหรอกนะจ๊ะ มายน่ะมันโตแล้ว มันเอาตัวรอดได้ อีกอย่างถ้าได้มาอยู่ที่นี่กับฉัน ฉันจะได้คอยดูแลและช่วยสอนดูแลน้องให้ดีกว่า อีกอย่างงานที่นี่เขาก็มีกฎระเบียบเยอะจะตาย พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะจ๊ะ ฉันเองก็เป็นห่วงแต่พ่อกับแม่นั่นล่ะ ที่ไม่มีใครอยู่ดูแลเลย พอถึงวันที่น้องสาวจะออกเดินทาง พ่อกับแม่ก็ได้มาส่งลูกสาวขึ้นรถ ดูท่าทางของทั้งสอง จะรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวคนเล็กมาก หน้าตาดูเศร้าๆ ที่รู้ว่ามายจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว มายไปอยู่กับพวกพี่ๆเขา ก็อย่าทำให้พี่ๆไม่สบายใจล่ะ เชื่อฟังพวกพี่ๆเขานะลูก พ่อกับแม่ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะลูก ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านก็ได้ พ่อจ๊ะแม่จ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันโตแล้วดูแลตัวเองได้นะ ห่วงแต่พ่อกับแม่นั่นแหละ ต่อไปนี้บ้านคงจะเงียบเพราะไม่มีฉันให้คอยดุด่าอีกต่อไป พ่อกับแม่ก็อยู่ทางนี้ดูแลกันดีๆนะจ๊ะ ไปอยู่กับพี่แล้ว ถ้ามีอะไรก็ช่วยพี่สาวกับพี่เขยทำนะลูก ช่วยๆกันทำไป เป็นพี่เป็นน้องกัน ต้องรักกัน มีอะไรก็ต้องให้คำปรึกษากัน อดนิดเบาหน่อยนะลูก ให้อภัยกัน ช่วยเหลือกัน ลูกเองก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก มีอะไรก็อดทน ทำเพื่อครอบครัว แม่รู้ดีว่ามายเป็นคนยังไง กลัวแต่ว่าถ้าใครทำอะไรให้ผิดหูผิดตา มายก็จะเป็นคนที่ขี้โมโหง่าย แม่ก็ได้แต่พูดกับลูกสาว ฉันเข้าใจนะจ๊ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะ ฉันจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงินให้ได้เยอะๆเลย แล้วเมื่อถึงวันนั้น ฉันจะกลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่นะจ๊ะ แม่ก็รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวคนนี้มาก เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครรักและเอ็นดู ถึงมายจะทำตัวไม่ค่อยน่ารัก แต่สำหรับผู้เป็นแม่แล้ว ก็อดที่จะใจหายไม่ได้ ถึงแม้ลูกสาวจะบอกว่าตัวเองโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ตาม แต่สำหรับแม่ ลูกก็ยังดูเป็นเด็กในสายตาของพ่อและแม่เสมอ คำพูดของลูกสาวมันจึงทำให้แม่อดที่จะน้ำตาคลอออกมาไม่ได้ ที่ต้องจากกัน แม่ พ่อ รถมาแล้ว ฉันไปก่อนนะจ๊ะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ ถึงเมื่อไหร่ฉันจะโทรมาหานะจ๊ะแม่ อืม โชคดีนะลูก รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะ ไปถึงแล้วก็โทรมาหาแม่ด้วยล่ะ ส่วนพ่อก็เอามือมาลูบที่หัวของลูกสาวเบาๆ พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ถ้าถึงบ้านพี่สาวแล้วฉันจะรีบโทรมาหาทันทีเลยจ้ะ พอรถจอด แต่ละคนก็ทยอยขนของ ของตัวเองขึ้นรถ พ่อกับแม่ก็ได้ฝากข้าวสารไปให้พี่สาวด้วย แต่ก็ไม่ได้เอาไปเยอะ เพราะนั่งรถโดยสารประจำทางไป วันนี้ก็มีคนมารอขึ้นรถเยอะมาก มันเบียดเสียดกันจนวุ่นวาย ข้าวของก็เยอะเต็มคันรถเลยทีเดียว พอไมค์ขึ้นมานั่งที่บนรถ ไมค์ก็ชะเง้อคอมองดูพ่อกับแม่ ที่ยังยืนรออยู่ที่ข้างรถทัวร์ ไมค์เองก็รู้สึกใจหายอยู่เหมือนกัน ที่ต้องจากบ้านมาแบบนี้ จากบ้านมาถึงหมอชิด ก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง พอมาถึง ไมค์ก็นั่งแท็กซี่ไปบ้านของพี่สาว ตามที่อยู่ที่พี่ให้มา ไมค์เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรง่ายๆ ถึงจะเพิ่งเคยมาที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก แต่เธอก็ไม่รู้สึกกลัว เพราะเธอคิดว่าทุกวันนี้อะไรๆก็สะดวกสบาย ถึงไม่รู้จัก แต่ถ้ามีที่อยู่ที่ชัดเจน เราก็ไปถึงที่หมายได้ อีกอย่างไมค์ก็ไม่อยากรบกวนพี่ๆทั้งสองคน เพราะบ้านของพี่สาวกับพี่เขยก็ไม่ได้อยู่ไกลจากหมอชิดมากนัก ถ้าหากให้มารับแถวนี้รถก็ติด อีกด้วย มันก็จะกินเวลานานกว่าจะหาทางออกได้ ระหว่างที่ไมค์นั่งอยู่บนรถแท็กซี่ พี่สาวก็คอยโทรหาเธออยู่ตลอด เพราะกลัวว่าน้องสาวจะมาไม่ถูก ไม่นานนักรถแท็กซี่ก็ได้มาจอดที่ประตูหน้าบ้าน ฉันก็รีบวิ่งออกมาดู และพอได้เห็นหน้าน้องสาว ฉันก็ดีใจมากเลยล่ะค่ะ วันนี้มันก็เป็นวันหยุดของฉันกับสามีพอดี ฉันจึงบอกให้น้องขึ้นมาวันนี้ด้วย พี่แอร์สวัสดีจ้า ไมค์เก่งจังเลย พี่เป็นห่วงแทบแย่ กลัวว่าเธอจะมาไม่ถูก แล้วนี่อะไรมาเยอะแยะน่ะ อ๋อ ข้าวสารนะจ๊ะ แม่ฝากมาให้ พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องเอาอะไรมา มันลำบากเปล่าๆ ไม่ลำบากหรอกพี่ แค่นี้เอง ถ้าอย่างนั้นเรารีบเข้าบ้านกันเถอะ มาพี่ช่วย ทั้งสองก็ช่วยกันขนของ พอเข้าไปในบ้าน ก็มีพี่เขยของเธอนั่งรออยู่ในบ้าน พี่นัทสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะไมค์ มามาเข้าบ้านก่อน ข้าวของก็เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเถอะ เดี๋ยวตอนสายๆค่อยเก็บก็ได้ เป็นยังไงบ้างล่ะไมค์นั่งรถทัวร์มาน่ะสบายใช่ไหม เมื่อยไปหมดเลยนะจ๊ะพี่ คนก็เยอะอีกด้วย ฉันเพิ่งรู้ว่าคนบ้านนอกแบบเราเข้ามาทำงานอยู่ในกรุงเทพเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนมากก็มีแต่คนบ้านเรานั่นแหละที่ขึ้นมาทำงานอยู่ที่นี่น่ะ เออไมค์พี่ว่าเธอเดินทางมาเหนื่อยๆขึ้นไปนอนพักผ่อนก่อนก็ได้นะ ทำไมเธอไม่หาข้าวให้น้องทานก่อนล่ะ ไม่รู้ว่าไมค์กินข้าวกินปลามาหรือยัง เผื่อจะหิว ฉันยังไม่หิวหรอกจ้ะพี่นัท มีแต่ง่วงมากกว่า นั่งรถทัวร์มาไม่ค่อยได้นอนเลย อืม ถ้าอย่างนั้นไปะพี่จะพาขึ้นไปบนห้อง พี่เตรียมห้องเอาไว้ให้เธอแล้วล่ะ ฉันก็พาน้องสาวขึ้นไปบนห้องนอน ไมค์ก็มองดูรอบๆบ้านของพี่สาวกับพี่เขย ที่ทั้งสองเก็บเงินซื้อมันมาด้วยกัน มันเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่และสวย แถมยังมีสวนเล็กๆที่หน้าบ้านอีกด้วย บ้านของพี่แอร์นี่สวยจังเลยนะจ๊ะ หลังก็ใหญ่โตอีกด้วย พี่ก็ซื้อเอาไว้เผื่อทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้ก็อยู่กันแค่สองคน ถ้าพ่อกับแม่ยอมมาอยู่ที่นี่ด้วยกันก็คงจะดีนะสิ แต่ฉันว่าต่อไปถ้าพวกพี่มีลูกอยู่ที่นี่ก็คงจะไม่เหงาอีกแล้วนะ พอแอร์ได้ยินคำนี้ขึ้นมา เธอก็ทำหน้าเศร้าและหันไปมองที่สามีที่นั่งอยู่ พี่แอร์ ทำไมพี่ทำหน้าแบบนั้นล่ะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ก็เพราะเรื่องนี้นั่นแหละ พี่เองก็ไม่ได้คุมกำเนิดเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ถึงไม่มีลูกสักที เอาน่าพี่ เดี๋ยวพอถึงเวลา เขาก็จะมาเองแหละ พี่อย่าเพิ่งคิดมากเลย อืม พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ไปไปเถอะ รีบขึ้นไปนอน เดี๋ยวเช้าเช้า เดี๋ยวตอนบ่ายๆ ค่อยคุยกันต่อ นี่ห้องนอนของเธอนะไมค์ ชอบไหม โอ้โห ชอบมาค่ะ โอ้โห นี่ห้องนอนของไมค์จริงๆเหรอคะพี่แอร์ ชอบค่ะ ไมค์ชอบ สวยด้วย ใช่แล้วนะจ๊ะ เธอก็อาบน้ำนอนพักผ่อนเถอะนะ พี่ไม่กวนแล้วล่ะ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเข้าห้อง พอสายๆ แอร์ก็ตื่นขึ้นมาทำอาหารรอน้องสาว พอทุกคนทานข้าวกันเสร็จก็พากันออกมานั่งเล่นที่สวนหน้าบ้าน แต่ดูท่าทางของนัทเหมือนมีอะไรในใจตั้งแต่นัทแต่งงานกับแอร์มา มันก็หลายปี พอสมควร แต่แอร์ก็ไม่มีลูกให้กับเขาสักที นัทเองก็ยังอยากจะมีลูกมาก แต่แอร์ก็ไม่มี มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรกัน บางครั้งเขาก็เคยคิดอยากจะมีเล็กมีน้อย เพื่อจะได้มีลูกสักคนเอาไว้สืบทอดมรดก แต่เขาก็รักเมียของเขามาก มันจึงทำให้เขาไม่อยากจะทำแบบนี้ ในระหว่างนั้นนัทก็เหมือนจะคิดอะไรออก เขาจึงพูดกับภรรยาของเขาไปว่า แอร์ เมื่อไหร่แอร์จะมีลูกให้กับพี่สักทีล่ะ นี่เราก็แต่งงานกันมาตั้งนานแล้วนะ พี่นัท ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ แอร์น่ะอยากจะมีลูกกับพี่นะจ๊ะ พี่ก็รู้นี่นาว่าแอร์ไม่ได้คุมอะไร แต่ก็ไม่ได้มีเลย นัทกับแอร์ทั้งสองก็อยากจะมีลูกด้วยกันมาก ไม่ว่าใครจะบอกว่าที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองก็จะไปกราบไหว้และขอพร ขนาดไปหาหมอให้หมอตรวจ หมอก็บอกไม่มีปัญหาอะไรทั้งคู่ จนตอนนี้ทั้งสองก็เริ่มที่จะหมดหวัง หมดเงินไปกับการทำแบบนี้มาก็เยอะพอสมควร หลังจากที่พูดเรื่องนี้ ไมค์ก็คิดอะไรออก และเธอก็บอกให้ทั้งสองไปขอพรจากหลวงพ่อที่วัด วัดหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัด พอไมค์เล่าให้ฟัง มันก็ทำให้ทั้งสองตัดสินใจไปโดยไม่รีรอ พอถึงวันหยุด ทั้งสามคนก็พากันไปขอพรที่วัดดังกล่าว แต่ละคนก็อิ่มบุญกันทั่วหน้า สองสามีภรรยาก็ขอพรเรื่องลูก ส่วนไมค์ก็ขอเรื่องหน้าที่การงาน จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ และสร้างบ้านให้กับพ่อกับแม่อยู่ ส่วนพี่เขยก็ได้แต่แอบมองน้องสาวอยู่ไม่ห่าง เพราะคำพูดของไมค์มันดูน่ารักสมวัย ขากลับทุกคนก็พากันแวะซื้อของไปทำกินที่บ้านต่อ พอมาถึงที่ตลาด แอร์ก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พอนัดมีโอกาสเขาจึงเดินเข้าไปหาไมค์แกล้งเดินไปเบียดเสียดเธอเบาๆ แต่ไมค์ก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะเธอคิดว่ามันคงไม่มีอะไร แต่พอมีหนุ่มๆเข้ามาแซวไมค์นิดนึง พี่เขยก็ทำท่าทางหึงหวงน้องเมียทันที พอไมค์เห็นท่าทางไม่ดี เธอจึงชวนพี่เขยเดินไปซื้อของที่อื่น จากนั้นแอร์ก็เดินออกมาและเห็นทั้งสองดูแปลกๆ มันจึงทำให้แอร์ต้องถามขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พอได้ยินที่สามีเล่าให้ฟัง เธอก็ได้แต่บอกให้น้องสาวระวังตัว พอกลับมาถึงบ้าน ทั้งสามคนก็ช่วยกันทำกับข้าว แต่ดูเหมือนว่ามาจะเงียบไม่พูดอะไรตั้งแต่นั่งรถกลับมา ส่วนสามีของเธอก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยเช่นกัน แอร์เองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงถามน้องสาวขึ้นมาว่า ไมค์เป็นอะไรหรือเปล่า พี่สังเกตเห็นตั้งแต่ตอนขากลับแล้ว ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไมค์ก็แค่คิดว่า แค่มาอยู่ไม่กี่วันก็สร้างปัญหาให้พวกพี่ซะแล้ว ถ้าขืนเป็นแบบนี้อีก ไมค์ว่าจะหาทำงานเก็บเงินสักก้อน แล้วก็จะขอย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ ไม่ได้นะ เป็นสาวเป็นแซ่จะหนีออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวได้ยังไงกันล่ะ ยังไงพี่ก็ไม่ยอมให้เธอไปหรอก แอร์รู้สึกแปลกใจที่ได้ยินสามีพูดแบบนี้ ดูท่าทางของสามีของเธอจะห่วงน้องสาวของเธอมาก จนมันทำให้นัทต้องพูดแก้ตัวไปอีก เมื่อนัทรู้สึกไม่พอใจกับคำพูดที่แอร์ว่าให้กับเขา เขาจึงเดินลุกออกไปแบบไม่พอใจ จนมันทำให้มายรู้สึกไม่ดี พี่แอร์ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ที่ทำให้พวกพี่ๆต้องทะเลาะกัน ถ้ามันทำให้พวกพี่ไม่สบายใจแล้วก็ ฉันจะออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้นะจ๊ะพี่แอร์ แอร์ก็ได้แต่ถอนหายใจ คนนี้ก็น้อง คนนั้นก็สามี แต่ว่าแอร์น่ะเธอรักสามีมาก แต่ถ้ามาอยู่ที่นี่ต่อไป ทั้งสองก็ต้องทะเลาะกันไปเรื่อยๆ เธอเงียบและถอนหายใจขึ้นมาอีก พร้อมกับพูดว่า ไมค์ไม่ต้องไปไหนหรอก อยู่ที่นี่แหละ รอให้เธอได้ทำงานก่อน มีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน ถึงแอร์จะพูดแบบนี้ แต่ไมค์ก็ไม่สบายใจอยู่ดี แต่จะทำยังไงได้ เพราะเธอยังไม่มีเงินจริงๆ ไมค์นึกถึงหน้าพ่อกับแม่ พร้อมกับบอกกับตัวเองว่าต้องอดทน ต้องสู้ เพื่อวันข้างหน้า เพื่อครอบครัว เพื่อตัวเอง จากนั้นทั้งสองจึงแยกย้ายกันเข้าห้อง แอร์ก็รีบเข้าห้องไปง้อสามีบนห้อง พอขึ้นมาก็เห็นนัทนอนหันหลังให้กับเธอแล้ว เธอบอกกับสามีไปว่าจะให้มาอยู่ที่นี่ก่อน เอาไว้มีเงินเมื่อไหร่ค่อยย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้ พอนัทได้ยินว่าจะให้มายออกไปอยู่ข้างนอก เขากลับพูดจาไม่ดีใส่ภรรยาอีก นี่ เธอจะบ้าหรือเปล่า หึงผัวจนอยากให้น้องออกไปอยู่ข้างนอกเลยเหรอ ทำไมล่ะคะ ก็มันจริงไหมล่ะ ฉันไม่เคยเห็นพี่เป็นแบบนี้เลย ตั้งแต่มายมาอยู่ที่นี่ พี่ก็ออกอาการเหมือนจะหึงน้องสาวอย่างนั้นแหละ พอนัทเห็นแอร์พูดตรงใจเขาก็เงียบและรู้ตัวว่าเมียของเขาได้พูดความจริง พี่เปล่านะ พี่ก็แค่เป็นห่วงไมค์ก็เท่านั้นเอง เด็กบ้านนอกแบบนั้นจะไปสู้คนในเมืองได้ยังไงกันล่ะ ไมค์น่ะไม่ทันเขาหรอก ไม่รู้ล่ะ แต่ถ้าหากว่ามันยังมีปัญหากันอยู่แบบนี้ แอร์ก็ต้องให้น้องย้ายออกไป เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นมาอีก นัทรีบโอบกอดภรรยาทันทีที่รู้ว่าแอร์เริ่มหึงหวง ไม่เอาน่าที่รัก พี่รักแอร์คนเดียวนะ อย่าพูดแบบนี้สิ พี่ไม่ชอบเลย ตั้งแต่แต่งงานกันมา เธอเคยเห็นพี่นอกใจเธอสักครั้งไหมล่ะ ก็ใช่ ฉันรู้ แต่พอมายมาอยู่ที่นี่พี่ก็เปลี่ยนไป แล้วจะให้ฉันคิดยังไงล่ะ เอาเถอะเอาเถอะ พี่จะไม่ยุ่งอีกแล้วล่ะ ใครจะมาคุยกับมาย มายจะเป็นยังไงก็ช่างแล้ว แต่เขาก็แล้วกัน พี่รักแต่เมียพี่คนเดียวเท่านั้นแหละ พอพูดจบ นัทก็หอมเมียของเขาอย่างดูดดื่ม แอร์เองก็รู้สึกรักสามีมาก มันจึงทำให้เธอใจอ่อนลงทันที เมื่อเห็นสามีพูดจาออดอ้อนประจบประแจง ว่าแล้วนัทก็ออดอ้อนเมียมีความสุขด้วยกันในคืนนี้ มันจึงทำให้ทุกอย่างดูราบรื่น หลายวันผ่านไป ไมค์ก็ได้ไปทำงานที่บริษัทเดียวกับพี่สาวของเธอ ไมค์ได้เข้ามาอบรมเป็นวันแรก เธอได้เจอกับชายหนุ่มรูปร่างสูง ผิวขาวตาคม แต่งตัวดูดี เป็นคนที่สะอาดสะอ้าน เธอยื่นเอกสารให้กับเขา พร้อมกับสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์เสร็จ ไมค์ก็ได้เข้าไปฝึกงานอยู่คนละแผนกกับพี่สาวและพี่เขย พอเวลาพักเที่ยง ไมค์ก็พักไม่ตรงกับพี่สาว ไมค์เองก็มีเพื่อนๆมาทักทายหลายคน ถึงไมค์จะเป็นเด็กต่างจังหวัด แต่เธอก็เป็นคนสวยรูปร่างดี พอเลิกงาน ไมค์ไม่นั่งรถกลับพร้อมพี่สาวและพี่เขยหรอกค่ะ เธออยากจะเดินเล่นที่ตลาดก่อน มันจึงทำให้แอร์รู้สึกดีที่ไมค์ไม่ไปด้วย เพราะเธอรู้สึกหึงหวงสามีของเธออยู่ พอไมค์เดินมาได้สักพัก ก็ดูเหมือนว่าจะมีรถคันหรูมาจอดขวางหน้าเธอเอาไว้ เขาเลื่อนกระจกพร้อมกับยิ้มให้กับเธอทันที ไมค์ยืนนิ่งสักพัก เธอจึงนึกขึ้นมาได้ว่า อ้าว ผู้จัดการนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่คุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ มันก็ดึกมากแล้วนะ ฉันก็กำลังจะเดินกลับอยู่พอดีนะคะ แล้วนี่คุณไม่ได้กลับกับพี่สาวของคุณหรอกเหรอ อ๋อ ไม่หรอกค่ะ พอดีว่าฉันอยากจะแวะซื้อของสักหน่อยนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นรถสิ เดี๋ยวผมไปส่ง อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันกลับเองได้ อยู่ใกล้แค่นี้เอง เอาน่าไม่ต้องเกรงใจผมหรอก คุณเองก็เป็นพนักงานของผม เป็นคนต่างจังหวัดอีกด้วย เดินคนเดียวมันไม่ดีเอานะครับ ไมค์ก็รู้สึกกลัวๆก็เลยรีบเปิดประตูขึ้นมานั่งบนรถข้างๆเขา เขาค่อยๆขับรถออกไปเบาๆ ทั้งสองนั่งคุยกันมาตลอดทาง แถมดูท่าทางของเธอก็ไม่อยากจะกลับบ้านเลย หลังจากวันนั้นเกษมผู้จัดการใหญ่จึงมักจะไปรับไปส่งเธอที่บ้านอยู่บ่อยๆ พอเวลาผ่านไป ไมค์ก็พอมีเงินเก็บ เธอจึงให้เกษมช่วยหาบ้านให้สักหลัง พอได้บ้านแล้ว เกษมก็ยิ่งแวะเวียนมาที่นี่ได้ทุกวัน จนมันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มเปลี่ยนไป จนมันทำให้ทั้งคู่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน และอยู่ด้วยกัน มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ